สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกบโออิชิ nijimama กันอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะมาชวนทุกคนทำข้าวผัดนัตโต้ค่ะ นัตโต้นะคะก็คือถั่วเน่าญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ ก็เป็นอาหารที่ได้จากการหมักดองนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีกลิ่น แล้วก็มียางเหนียวๆ ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะตัวของนัตโต้นะคะ ก็มีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบนะคะ ข้าวผัดนัตโต้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะทานง่ายนิดนึงนะคะ สำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบกลิ่นของนัตโต้ แล้วก็ไม่ชอบความเหนียวความหนืดนะคะของนัตโต้นะคะ อยากจะให้ลองทำกินกันดูนะคะ สำหรับคนที่ทานนัตโต้อยู่แล้วนะคะ ก็ลองเปลี่ยนนะคะ มาทำเป็นข้าวผัดแบบนี้ดูนะคะ ก็อร่อยอีกไปอีกแบบนึงนะคะ วัตถุดิบนะคะก็จะมีข้าวนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ สองร้อยกรัมค่ะ แล้วก็มีนัตโต้หนึ่งแพ็คนะคะ ไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ แล้วก็จะปรุงรสด้วยสาเกหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็โชยุหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีต้นหอมนะคะ โอเคค่ะ เราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ นัตโต้นะคะ วันนี้กบใช้นัตโต้ยี่ห้อมิสกังนะคะ เขาจะเป็นฝาที่มีน้ำซอสนะคะ ติดมาด้วยเลยนะคะ ตรงฝาข้างในนะคะ ค่อนข้างที่จะทานง่ายนะคะ รสออกหวานนิดนึงนะคะ นัตโต้จะไม่คนมากนะคะ เพราะว่าถ้าคนมากเดี๋ยวยางเหนียวๆเขาจะออกมานะคะ แกะนัตโต้เสร็จแล้วนะคะ กบก็จะเอาน้ำซอสนะคะ ที่ติดมากับนัตโต้ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็จะคนเบาๆนะคะ แค่ให้น้ำซอสนะคะ ผสมกับนัตโต้พอนะคะ ไม่ให้มียางเหนียวๆเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาผัดนะคะ จะผัดลำบากค่ะ เรามาเริ่มผัดกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันงาลงไปนะคะ ประมาณ หนึ่งช้อนชานะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ ก็ทำเหมือนข้าวผัด นะคะ ใส่ไข่ลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวนะคะ ผัดให้ไข่กับข้าวเข้ากันดีแล้วนะคะ แล้วก็จะใส่เครื่องปรุงต่างๆลงไปนะคะ สำหรับนัตโต้เราจะใส่เป็น ลำดับสุดท้ายนะคะ ผัดไข่กับข้าวเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วยเกลือนิดหน่อยนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง หยิบมือนะคะ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมนะคะ ที่ซอยเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ ผัดต้นหอมกับข้าวเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยโชยุแล้วก็สาเกที่ผสมไว้นะคะ ผัดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ผัดด้วยไฟกลางๆนะคะ อย่าใช้ไฟแรงมากค่ะ ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็จะใส่นัตโต้ลงไปนะคะ ตอนที่ใส่นัตโต้ลงไปนะคะ พยายาม ผัดให้เร็วๆนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นนะคะ จะผัดยากนะคะ เพราะถ้านัตโต้มียางออกมาเยอะนะคะ ก็จะยิ่งทำให้ผัดยากขึ้นนะคะ ก็ค่อยๆคนให้เข้ากันนะคะ ผัดจนข้าวแห้งได้ที่แล้วนะคะ เราก็มาเตรียมตักใส่จานกันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะโรยด้วย สาหร่ายนิดหน่อยนะคะ โรยหน้าข้าวด้วยสาหร่ายค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ข้าวผัดนัตโต้ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ลองทำกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ถ้าดูแล้วชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปทำอาหารคลิปต่อๆไปของกบค่ะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อน ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ